สำหรับผมนะครับก็คือ ควร อ่าไม่ประหารนะครับ ในมุมมองผมนะครับ ก็คือไม่ประหาร ก็คือราชบุตรเขยนะครับมีความสามารถนะครับ มากมายนะครับ มีประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ ซึ่งในสมัยก่อนนะครับอ่าพวกคน มีความสามารถดีๆแบบนี้ครับ เป็นจำเป็นต่อประเทศมาก ก็เลยคิดว่าควร ยกเว้นไม่ก็อาจจะทำโทษนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยไม่ต้องประหารก็ได้นะครับ แล้วก็ ส่วน อ่าลูกเมียของเขานะครับ บางที อ่าอาจจะปกป้องหรือว่าไม่ไม่แบบว่าให้ราชบุตรเขยไปฆ่าเขา อะไรแบบเนี้ยครับ ถึงถึงจะฆ่าเขาแต่ว่า เขาก็เป็นแค่บุคคลธรรมดาแค่สามคนแบบว่าสองสามแม่ลูกใช่ไหม สามแม่ลูกแต่ว่าสามแม่ลูก เราก็ทางราชสำนักอาจจะบอกว่า คนนี้แบบว่าเสียสละแบบเนี้ยเพื่อให้คนนี้อยู่แบบว่าเพื่อให้ประเทศ เดินหน้าต่อไปแต่ถ้าประหารราชบุตรเขยแบบเนี้ย อ่าประเทศอาจจะขาดความขาดคนที่มีความสามารถโดยแลกกับคนธรรมดาแค่สามคนอะไรประมาณเนี้ยครับ
สำหรับหนูคิดว่ามันน่าจะมีคนที่เก่งรองลงมาอย่างเงี้ยค่ะไม่
คนเก่งไม่ได้มีคนเดียว
คนเก่งมันไม่ได้มีคนเดียวจริงๆค่ะ
อืม
เหมือนแบบว่าคนอื่นมันก็สามารถฝึกฝนได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูหนูมองคนทั้งประเทศมากกว่าหนูคิดว่า เขาเหมือนแบบยิ่งยิ่งสูงยิ่งต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูหนูหนูมองกว้างกว่าอย่างเงี้ยเก็บไว้ก็มีประโยชน์ก็จริงนะคะแต่ว่าในส่วนของหนูคือมันไม่ได้มีคนเดียวอะค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ใช่มันมีอีกหลายคนแต่ว่าเขาทำผิดจริงๆอย่างเงี้ยค่ะหนูหนูหนูไม่ชอบเรื่องแบบเนี้ยใช่ใช่หนูก็เลยบอกอย่างนี้ใช่ใช่ประชาชนมันเหมือนแบบเขาน่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านี้
อ่า อืม <laughs> อืม
ค่ะใช่
โอเคโอเค
แต่ว่าถ้าจะเอาแบบว่าให้ประชาชนแบบว่าเชื่อใจแบบ ส่วนกลางเลยแบบเนี้ยอำนาจใช่ไหมเราก็เก็บราชบุตรเขยไว้เป็นลับๆแต่ว่าปล่อยข่าวไปว่าประหารแล้ว
โอเค
ก็คือ แล้วการสื่อสารอะไรพวกเนี้ยสมัยก่อนมันไม่ดีใช่ไหมครับมัน ยากลำบากคือกว่า เราสามารถ บิดเบือนความจริงก็ได้อะไรแบบเนี้ยแบบว่า ประหารราชบุตรเขยไปแล้วแต่ว่าคือเขาก็ยังอยู่อะไรแบบเนี้ยแค่เราก็สร้างข่าวให้ คนอื่นได้ อะไรแบบเนี้ยครับ
ยังไงก็ควรจัดการ เพราะว่า มันไม่ได้มีแค่ราชวงศ์ที่รู้ใช่ไหมคะตอนที่ส่งเพชฌฆาตไปแล้วเหมือนตอนที่คนแรกแล้วเขาฆ่าตัวตายแล้วเขาทิ้งหลักฐานไว้อะหนูว่าประชาชนธรรมดาเขาก็น่าจะรู้อะค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ปากต่อปากปิดข่าวยังไงมันก็ไม่มิดประมาณเนี้ยค่ะถ้าถ้าเท่าเท่าที่หนูคิดอย่างเงี้ย
อืม โอเค
ควรประหารเลยค่ะ ให้เขาได้รู้ว่าทำผิดมันก็ต้องได้รับโทษตามนั้นนะคะไม่งั้นเขาจะตั้งกฎหมายไว้ทำไมใช่ไหม
อืมครับ
ใช่เราก็ควรปฏิบัติตามไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ต้องปฏิบัติตาม
ครับ อย่างแรกนะครับ คือ อย่างอย่างแรกกฎหมายเนี่ยมันต้องเข้าอะเนาะเมื่อกฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะสูงจะต่ำมันก็อยู่ภายใต้กฎเดียวกัน
เพราะว่าเราควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนนะคะถ้าเราไม่ประหารเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเขาอะยศสูงทำอะไรก็ไม่ผิดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วเราควรควรที่จะประหารมากกว่าเพราะว่า เอา มันมันควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนนะคะเราควรทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขายศสูงแต่ว่าเราปล่อยเขาไปอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม อ่า
แล้วถ้าประชาชนผิดประชาชนต้องประหารอย่างเดียวเลยอย่างนี้เหรอคะใช่มันก็เลยเหมือนเกิดการไม่เท่าเทียมเพราะฉะนั้นเราควรทำให้มันเท่าเทียมกันทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค อืมอืม
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติเราปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยประชาชนก็มาตั้งแง่กับเราแล้วว่า เอ๊ะทำไมปล่อยอ่ะเขายศสูงก็เลยปล่อยอย่างนี้เหรอแล้วถ้าเขาถ้าประชาชนไม่มีการศึกษาอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วถ้าเขาทำผิดบ้างเขาก็ประหารอย่างเดียวเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะเหมือนเกิดว่าประชาชนมันก็จะน้อยใจอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาเกิดมาต่ำต้อยขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม โอเค
ใช่
มันอาจจะแบบว่าเหตุผลสำหรับ สมัยก่อนนะฮะมันอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะฮะอย่างเช่นว่าสมัยก่อนประชาชนแบบว่าในมุมมองของพวกขุนนางหรือว่าที่ยศใหญ่ๆพวกเนี้ยประชาชนในมุมมองเขาอะครับอันนี้คือ ตอบได้ไหม คือแบบเขาอาจจะมองว่าประชาชนอะเป็นแค่มดหรือว่าแมลง อะไรพวกนี้ครับ เอออาจจะแรงไปนะ <laughs> ครับคือมุมมองสมัยก่อนมันไม่เหมือนกับมุมมองสมัยนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับเข้าใจ อืมอืม
เขาก็อาจจะแบบว่าคือ จะตอบไงวะ <laughs> ก็คือแบบว่าแค่ประชาชนแค่สองสามคนอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะแบบว่าเสียสละ
อืม
ก็ได้ครับ
เป็นธรรมอยู่ดีค่ะ
คำถามนี้เราถามเรื่องว่ามันควรเป็นยังไงเนาะที่มันเป็นธรรมไม่ใช่ผลในทาง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ในทางปฏิบัติที่มันออกมา
ใช่ค่ะมันตัดสินได้หลายแบบค่ะมันแล้วแต่คนมองไงค่ะแต่สำหรับหนูหนูมองว่ามันยังไงมันก็ไม่สมควร
โอ้ อืมอืม อืม เพราะว่าคำถามคือควรเนาะควรตัดสินยังไงดังนั้นจึงเป็นตามมาตรฐาน
ค่ะ ใช่ ใช่
โอเค